บางคนบางคอมเมนต์ซ้ำเติมเขาเหมือนจะเหยียบเขาให้จมดิน สรรเสริญนักข่าวมือถือไม่ให้โอกาสเขาได้แก้ตัวเลยทั้งที่วันนี้เขาได้ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดพวกเราเองควรจะมีที่ให้เขายืนบ้างไม่ใช่ไปด่าเขาหรือพิมพ์เพื่อความสะใจคนแบบนี้วนอยู่กับสิ่งเดิมๆเรื่องเดิมๆจิตใจก็จะอยู่ในแง่ลบคนพวกนี้ไม่มีทางคิดบวกได้ทั้งเพื่อนรอบตัวทั้งสังคมที่เขาอยู่ณขณะนี้ก็ลงโทษเขาน่าจะมากเพียงพอแล้วเว้นพื้นที่ให้เขายืนแล้วคนนอกอย่างพวกเราก็รู้จักเขาจากข่าวจากผลงานก็แค่มอบพลังใจให้เขาให้เขาต่อสู้ดิ้นรนใช้หนี้จนสำเร็จถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรแต่ก็ไม่ควรจะไปซ้ำเติมหรือด่าทอเขาเหมือนคุณเป็นผู้เสียหายเองทุกคนนะมีสิทธิ์ผิดพลาดแต่เมื่อล้มได้ก็ต้องลุกขึ้นมาได้เป็นหนี้ได้ก็ต้องใช้คืนได้แม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีแต่ถ้าสู้ถ้าตั้งใจถ้าพยายามยังไงก็ต้องใช้คืนได้แหละเป็นกำลังใจให้คุณนานา ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น สรรเสริญนักข่าวมือถือ